เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2024 หัวข้อ ท่านขออนุญาตแล้วหรือยัง ข้อพระคำหลัก อพยพ บทที่ 20 ข้อที่ 15 15 ห้ามลักขโมย อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ 31 ข้อที่ 30 ถึง 34 30 คราวนี้เจ้าต้องออกมาให้ได้เพราะคิดถึงบ้านบิดาเจ้าจริงๆ แต่ทำไมเจ้าถึงขโมยพระของเรามา 31 ยาโคบจึงตอบลาบันว่า เพราะว่าฉันกลัว ฉันคิดว่าท่านจะยึดลูกสาวของท่านคืนจากฉันเสีย 32 ส่วนพระของท่านนั้น ถ้าพบที่คนไหน ก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลย ค้นดูต่อหน้าญาติพี่น้องของเรา ท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่าน ก็เอาไปเถอะ ยาโคบไม่รู้ว่าราเชลขโมยพระเหล่านั้นมา 33 ลาบันจึงเข้าไปในเต็นท์ของยาโคบ เต็นท์ของเลอา และเต็นท์สาวใช้ทั้งสองคนนั้น แต่หาไม่พบ จึงออกจากเต็นท์ของเลอา แล้วเข้าไปในเต็นท์ของราเชล 34 ส่วนราเชลเอารูปเคารพเหล่านั้นใส่ไว้ในกูบอูฐและนั่งทับไว้ ลาบันได้คลำดูทั่วเต็นท์ก็หาไม่พบ เนื้อหา การขโมยคือการเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยความตั้งใจที่จะไม่คืนให้ หากเด็กหรือวัยรุ่นที่กำลังเติบโตเอาเงินของพ่อแม่ไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากพวกเขา เด็กคนนั้นก็ถือว่าขโมยไปแล้ว เด็กบางคนพูดว่า สิ่งของใดๆ ที่เป็นของพ่อก็เป็นของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะเอาของของพ่อไปได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ ไม่จริง พ่อแม่ของท่านมีแผนสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขามี การเอาของของพวกเขาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจทำให้แผนเหล่านั้นเสียหายได้ ตัวอย่างของผู้ขโมยรูปเคารพของพ่อโดยไม่ได้รับความยินยอมคือราเชลจากการอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ เธอขโมยรูปเคารพของพ่อและปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไปด้วย ผลที่ตามมาคือเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เพราะสามีของเธอพยายามปกป้องตัวเองจากข้อกล่าวหาของพ่อ การไม่รู้ว่าราเชล ภรรยาได้ขโมยของของพ่อ ทำให้เขาสาปแช่งผู้ที่ขโมยคือภรรยาของเขาโดยไม่รู้ตัว เป็นเหตุกับราเชลในปฐมกาล บทที่ 35 ข้อที่ 17 ถึง 19 17 ขณะที่นางเจ็บครรภ์มาก นางผดุงครรภ์บอกว่า อย่ากลัว ท่านจะได้บุตรชายอีกคนหนึ่ง 18 เมื่อชีวิตใกล้ดับ เพราะนางถึงแก่ความตาย นางเรียกบุตรนั้นว่า เบนโอนีแต่บิดาเรียกว่า เบนยามิน 19 ราเชลก็สิ้นชีวิต เขาฝังศพไว้ริมทางที่จะไปเอฟราธา คือเบธเลเฮม ท่านที่รัก เรื่องนี้สอนเด็กๆ ที่ขโมยของของพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่ ผู้เสียหายที่ของหายนั้น อาจสาปแช่งผู้ขโมยไว้โดยไม่รู้ใครเป็นผู้ทำ ฉะนั้นถ้าท่านต้องการสิ่งใดให้ขออนุญาตเสียก่อน หากท่านเคยทำผิด จงคืนสิ่งที่ทำไปและเลิกขโมยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประเด็นสำคัญ หากท่านขโมยอะไรจากพ่อแม่ของท่าน ให้ส่งคืนวันนี้และขอการอภัยจากพวกเขา